กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเขียวขจี ที่นั่นผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข ภายใต้กฎเกณฑ์สำคัญหนึ่งเดียวคือ พูดความจริงเสมอ เพราะพวกเขาเชื่อว่า ความซื่อสัตย์จะนำความสุขมาสู่ทุกคน ในหมู่บ้านนี้มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อนัท เขาเป็นเด็กฉลาด ช่างคิด และมีจินตนาการกว้างไกล แต่เขามักจะพูดโกหกเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้คนอื่นหัวเราะ เช่น บอกว่าเจองูยักษ์ในสวน หรือมีปีศาจในบ่อนน้ำ วันหนึ่ง นัดวิ่งหน้าตาตื่นไปกลางลานหมู่บ้าน แล้วตะโกนว่า ช่วยด้วย เสือหลุดจากป่ากำลังมาทางนี้ ชาวบ้านตกใจ วิ่งหนีกันวุ่นวาย บางคนปีนต้นไม้ บางคนซ่อนในห้องใต้ดิน แต่พอเวลาผ่านไป กลับไม่มีเสือเลยสักตัว นัดหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นเฉยๆเอง ผู้ใหญ่ตำหนิ แต่ก็ให้อภัย เพราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องเด็ก แต่เรื่องก็ไม่จบเท่านั้น ไม่กี่วันต่อมา นัดเห็นเงาบางอย่างในป่า เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว พอเพ่งมองก็แน่ใจว่าเป็นเสือจริง ๆ มันหิวโหย และดูเหมือนจะออกจากป่ามาหาอาหารในหมู่บ้าน นัดตกใจสุดขีด รีบวิ่งแต่ตะโกนอีกครั้ง ช่วยด้วย เสือจริง ๆ คราวนี้จริง ๆ แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนคิดว่าเขาแค่ล้อเล่นอีกเช่นเคย แม้เขาจะร้องไห้และอ้อนวอน แต่ก็ไม่มีใครออกมาช่วย จนกระทั่ง เสือเข้ามาในลานหมู่บ้านจริง ๆ และเริ่มทำร้ายสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ทุกคนแตกตื่น รีบปิดบ้าน และเรียกผู้ใหญ่ที่แข็งแรงมาช่วยกันไล่มันกลับเข้าป่า เหตุการณ์นั้นทำให้หมู่บ้านเสียหายและตกใจอย่างมาก และเมื่อทุกอย่างสงบลง ผู้ใหญ่ของหมู่บ้านก็เรียกนัดมาคุยอย่างจริงจัง หัวหน้าหมู่บ้านกล่าวว่า นัด เจ้ามีของขวัญคือคำพูด แต่ถ้าใช้คำพูดหลอกลวง ของขวัญนนั้นจะกลายเป็นอาวุธที่อันตราย นัดน้ำตาคลอเบ้าและสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง ผมขอโทษครับ ต่อไปนี้ผมจะพูดแต่ความจริง หลังจากวันนั้นนัดเปลี่ยนไป เขาช่วยผู้คนด้วยความจริงใจ และกลายเป็นแบบอย่างเรื่องความซื่อสัตย์ในหมู่บ้าน และทุกครั้งที่เด็กใหม่เข้ามาในหมู่บ้าน พวกเขาจะได้ฟังเรื่องของนัด เพื่อเรียนรู้ว่า ความจริงใจคือหัวใจของความไว้วางใจ